สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับน้ำยาขจัดคราบ MaxBright Super Cleaner นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ แล้วนะครับ เราจะมาพิสูจน์คุณภาพของน้ำยากันนะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราจะใช้งานนะครับ ต้องเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งเลยนะครับ เพื่อน้ำยาควบแน่นนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราเจอปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ บ้านทุกท่านนะครับก็คงจะมีสวนแบบนี้นะครับ เอาหินมาจัดบนพื้นกระเบื้องนะครับ มันก็ดูสวยดีนะครับ แต่พอระยะเวลานานไปนานไปนะครับ จะเกิดคราบครับ ดูตัวอย่างครับนี่เลย ส่วนนี้นะครับเพิ่งรื้อออกไปนะครับ หลังจากที่ ตั้งอยู่ประมาณ หก ปีนะครับ จะเกิดคราบที่ฝังแน่นลงไปในกระเบื้อง ถูเป็นสิบครั้งแล้วไงก็ไม่ออกนะครับ เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ บ้านทุกบ้านนะครับ ที่โดนน้ำท่วมที่เป็นพื้นกระเบื้อง จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นพื้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งโดนคราบน้ำคราบตะไคร่เนี่ยจับอยู่นะครับเรามาดูกันว่า MaxBright เอาออกไหมนะครับ MaxBright เอาออกไหมนะครับ ใช้สำลียี่ห้อเดิมครับ สำลียี่ห้อเดิมเลยนะครับเขย่าขวดหรือยังเขย่าแล้วนะครับ เปิดฝาออกครับ ต้องเปิดฝาก่อนใช้งานทุกครั้งไม่งั้นใช้ไม่ได้นะอย่าลืม นะครับหยอดน้ำยาลงไปพอประมาณครับนะครับ แล้วก็ถูลงไป ไม่ต้องแรงครับ ถูนวดลงไปเบาๆนะครับ ถูนวดลงไปเบาๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวครับคราบก็จะค่อยๆหลุดออกไปนะครับ หลุดออกไป ถูไม่ถึง ยี่สิบ วินาที นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำยาไปอีกนิดสินะครับ คราบอาจจะมีบริเวณกว้างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้เห็นนะครับ บางส่วนนะครับเพื่อให้เกิดความ แตกต่าง นะครับ นี่ผมถูลึกลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ถูกินพื้นที่ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ เอาแค่นี้พอ นะครับ อ่าไม่ได้ออกแรงเยอะเลย นะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วคราบก็จะมาติดอยู่ที่สำลีนะครับสำลีนะ อย่าลืมครับไมโครไฟเบอร์ผืนสะอาดของเรานะครับ เช็ดลงไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรง เช็ดเบาๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ ประสิทธิภาพของ MaxBright Super Cleaner อย่าลืมนะครับ มีคราบสกปรกที่บ้านหรือที่รถของท่าน เรียกหา MaxBright Super Cleaner สวัสดีครับ